สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองนะคะ Ford Ranger Open Cab XLS นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะปี 2010 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2011 ค่ะ เกียร์ธรรมดา เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ ขับดีค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องเกียร์ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น คัสซีสวยค่ะ ล้อแม็กขอบ 17 ภาษีพรบปี 68 ค่ะ ตำหนิของรถนะคะ ก็มีสีฝากระโปรงหน้าเริ่มซีดกันนะคะ คือชั้นบนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหรือว่าหลังคาค่ะ ก็จะมี 2 ชิ้นนี้นะคะ ที่ต้องไปเก็บงานสีกันหน่อย มีซีดบ้างอะไรบ้างตามเวลานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power มีระบบเซ็นทรัลล็อก หน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นนะคะ แอร์เย็นใช้งานปกติ เล่มทะเบียนมีให้ครบ ราคาตามสภาพค่ะ ราคาเงินสดนะคะ 89,000 บาท สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงค่ะ คุยเจรจากันได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ เน้นติดต่อด้วยตนเองและไปดูก่อนตัดสินใจค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ